มีปลาเปล่า
ปลาโซ่ไปนะ
ไหน เดี๋ยวล้มนะ
เอาสู
ฮะ ฮะ
ไป
ระวังล้ม
ไป
ระวังล้ม ฮะ
ดูขนเขา
กำลังซนเลยนะ ไปเลยปีนเสานู่นดีกว่า
อะไรเนี่ยตัวเล็กกว่าเขา2 ขวบกับ9 ขวบ ใช่ ชนะเลิศ มาแล้ว ฝน
ไปไหน
อืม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 
นั่น
นั่นนั่น
นาน
ว้าว
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นดูพี่เห็นป่ะ ต้องคนละเถาเลยเนี่ยน้องอันเนี้ยเถาเนี้ยเนี่ย
สาวนี่
คนละต้นเนี่ย
ปีนเลย
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไง อ๋อ อืม จริง ๆ ก็เกือบทุกวันนะแต่2 วันนี้เว้นเพราะเขาป่วย
อ๋อไม่เจอ
ครับผม จริง ๆ ก็มา ทุกวันเลยอะ2 วันนี้ไม่ได้มา
มีที่กว้างหน่อย
อืมครับผม
นู่นต้องตรงนู้นน่ะตรงเลย
ครับผมก็นู่นแหละ ก็ไปวิ่งเล่นตรงที่เสาไฟไปทั่วนะ
ตรงช่วงนู้นน่ะมันจะเป็นแบบสนามหน่อย
อืมครับผม
ตรงนี้มันเป็นน้ำ
ครับ
เสียว
เสียวน้ำ
ใช่กลัวเขาวิ่งเลยไปอะ
ตอนที่ว่าน้ำท่วมเยอะๆอะเคยแล้วตรงนู้นอะวิ่งเลยไปแต่ก็ไม่ได้อะไรคือวิ่ง
ท่วมถึงไหนคะเนี่ย
ตอนนั้นก็ ปิมปิมเลยอ่ะปิมปิมเนี้ย
อ๋อเหรอ
ปิมปิมไอ้ตรงเนี้ยตรงนั้นอ่ะคือ บนสะพานอ่ะเกี่ยวหัวเข่า
เหรอคะ
ตรงนั้น เลยทุ่มไปอ่ะ
โอ้เพิ่งมาอยู่
เหรอฮะ
เพิ่ง ซื้อได้ไม่กี่เดือนกี่เดือนนะปุ้ม4 เดือน4-5 เดือนได้ไหม
อ๋อ ก็ประมาณนั้นฮะคือหลังจากประมาณนั้นนะก็มันจะเหมือนจะว่า จะมี
อยากเล่นกับพี่อยากเล่น
แต่ก็ดีครับก็ถือว่าตรงนี้ก็ น่าอยู่ดีเงียบ อืม เห็นป่ะเห็นป่ะพี่ปีนขึ้นเห็นป่ะ
กำลังเหนื่อย
ระวังตีนะโน พี่เลี้ยงตัวน้อยหนึ่ง
ไม่ไหวครับอุ้มไม่ไหว
จับน้องไหวไหมเนี่ย
อุ้มไม่ไหว
เออ
เดี๋ยวลน
ทิ้งเลยนะทิ้งเลยนะทิ้งเลยนะไม่ได้ไม่ได้ลูกทิ้ง
ไม่ไม่ no ไม่ไม่
No.
โอ้ยไม่ได้ น้องอุ้ยน้องน้องน้อง
ไม่
ลูกไปตีเดี๋ยวพ่อพาไป ไปเข้าตาเอาไม่เอาลูก
ไม่ไม่ no
นาน
No.
ไม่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 
น้องนู่นไปตีด้วยนู่นนู่นนู่นไปเร็ว ไปเร็ว ไม่ได้
ไม่ no ไป
จะได้อย่างนั้น น้องไม่ยอมตกลางเอาลูก